โอ้ลูก
มือ สูแก้ว
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ชาวไทยใหญ่และชาวกะเหรี่ยงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 เดือนธันวาคม 2566 สำหรับในรายการข่าวนี้นะครับ ผมจะนำข่าวเกี่ยวกับกองกำลังทหารกะเหรี่ยง KNLA นะครับนำกำลังพล กลุ่มแนวร่วมปลุกโจมตีทหารพม่าก็น้อย ทำให้ทั้งสองฝ่ายเกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือด และจะนำข่าวเกี่ยวกับการปะทะสู้รบกันในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉานมารายงานให้ทุกท่านได้ฟัง เกี่ยวกับการปะทะสู้รบกันในรัฐกะเหรี่ยงเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งเมื่อในวันที่ 1 ธันวาคมเมื่อวานนี้สื่อข่าวคิดติดมีเดียรายงานว่า เมื่อในช่วงเวลาตี 4นั้นนะครับ ทางกลุ่มแนวร่วมที่นำโดยทหารกะเหรี่ยง KNLA นะครับได้ร่วมกันบุกโจมตีฐานที่มั่นของทหารพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดกอกะเหรี่ยง หลังจากนั้นนะครับฝ่ายทหารกะเหรี่ยงสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่า
ဘဝတွေကဆိုးပါပြီ ခင်ဗျာ
ฐานทัพก็น้อยได้สำเร็จนะครับ หลังจากทางฝ่ายของกองกำลังทหารกะเหรี่ยง KNLA เขาสามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าแล้ว ทั้งสองฝ่ายนะครับยังคงเกิดการปะทะสู้รบกันอย่างหนักต่อเนื่อง นอกจากนี้กลุ่มแนวร่วมเขายังได้ปลุกโจมตีโรงพักสั่งคานงีนองด้วยนะครับทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นเกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือด ชาวบ้านในพื้นที่กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าการปะทะสู้รบกันนั้นเริ่มขึ้นตั้งแต่ในช่วงเวลาตอนเช้าจนถึงในช่วงเวลาตอนเย็นก็การสู้รบกันยังไม่สงบลงนะครับส่งผลทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ต้องอพยพลี้ภัยเป็นจำนวนมาก
ဟိုမှာ ကျွန်တော်တို့ ကားတွေ ရဲ့အရှိမ လဲမီး တွေလောင်
จากการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดในครั้งนี้นะครับฝ่ายทหารพม่าก็มีการส่งเครื่องบินรบนะครับ มาข่มขู่ทหารกะเหรี่ยง
ကားတွေကလည်း ပိတ်မိ
KNLA เขาอยู่นะครับฝ่ายทหารพม่ามีการทิ้งระเบิดด้วยหรือไม่นั้นยังไม่ทราบอย่างแน่ชัดนะครับ อันนี้ก็เป็นการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นในรัฐกะเหรี่ยงระหว่างทหารพม่าและกองกำลังทหารกะเหรี่ยง
ကားတွေ ပိတ်မီး တွေလောင် လို့လောင်
KNLA เขานั่นเองนะครับเรามาดูข่าวต่อมานะครับทหารพม่ากล่าวว่าถ้าหากว่ากลุ่มติดอาวุธอยู่ในชุมชนโจมตีพวกเขาทางฝ่ายทหารพม่าก็จะถือว่าในพื้นที่นี้เปลี่ยนเป้าหมายและจะโจมตีในพื้นที่โดยไม่ใยดีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับจอมินทุนโฆษกของรัฐบาลทหารพม่ากล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า ถ้าหากว่ากลุ่มติดอาวุธเขาอาศัยอยู่ในชุมชนตามบ้านเรือนของชาวบ้านแล้วก็โจมตีทหารพม่าฝ่ายทหารพม่าจะถือว่าในพื้นที่เหล่านี้เปลี่ยนเป้าหมายและจะตอบโต้อย่างหนักทันทีนะครับ เมื่อในวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับจอมินทุนออกแถลงการว่ากลุ่มติดอาวุธเอาโรงพยาบาลโรงเรียนและบ้านเรือนของชาวบ้านเป็นเกาะกำบังและโจมตีทหารพม่า ถ้าตามกฎของการทำสงครามนะครับเราจะไม่ทำสงครามในพื้นที่ชาวบ้านอาศัยอยู่และไม่ยิงระเบิดไปโจมตีในพื้นที่ชุมชนนะครับแต่ถ้าหากว่ากลุ่มติดอาวุธเขาเอาบ้านเรือนวัดวาอารามและโรงพยาบาลเปลี่ยนเกาะกำบังพวกเขาฝ่ายทหารพม่าเขาก็จะตอบโต้อย่างหนักและจะตอบโต้ทันทีโดยไม่ใยดีนะครับ อันนี้ก็เป็นคำกล่าวอ้างของรัฐบาลทหารพม่านะครับ ซึ่งฝ่ายทหารพม่านั้นนะครับ เมื่อที่ผ่านมานะครับ ถึงแม้ว่าฝ่ายกลุ่มติดอาวุธไม่ได้อยู่ในชุมชนในบ้านเรือนของชาวบ้านนะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าก็มีการโจมตี มีการจุดเผาบ้านเรือนของชาวบ้านมาอยู่แล้ว ซึ่งต่างคนชาวบ้านในพื้นที่ก็จะทราบกันดีอยู่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ทางต้าไอเกียวซึ่งเป็นโฆษกของกองกำลังทหารตาง TNLA กล่าวว่า เพราะว่าฝ่ายทหารพม่านั้นสูญเสียหนัก สูญเสียการควบคุม สูญเสียกำลังพลนะครับ จึงได้ถือว่าในพื้นที่ชุมชนเปลี่ยนเป้าหมายของพวกเขาและตั้งใจให้ชาวบ้านและกลุ่มติดอาวุธแตกแยกกัน จึงได้ออกมาแถลงการแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของต้าไอเกียวโฆษกของทหารตาง TNLA นั่นเองนะครับ ซึ่งนับตั้งแต่กลุ่มพันธมิตร3 กลุ่มเริ่มปฏิบัติการ
เฮือนลุงชามไปจะเลิกโรเฮ
102 เสร็จนั้นมานะครับจนถึงในวันที่
นั่น
1 ธันวาคมนี้
ดังนั้นทำให้กินอ่องเขา
ทางฝ่ายกลุ่มพันธมิตร3กลุ่มนะครับ สามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่าทางภาคเหนือของรัฐฉานแล้วมากกว่า
นะ เพิ่นเอลา
230 แห่ง นอกจากนี้ทางฝ่ายทหารโกก้างก็มีการประกาศนะครับ มีการใช้กฎระเบียบของตัวเอง เพื่อปกครองในพื้นที่แล้วบางส่วน เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ทางฝ่ายทหารพม่าก็มีการเริ่มปฏิบัติการที่ใช้ชื่อว่า Wither Mission นะครับ ซึ่งฝ่ายทหารพม่าส่งเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดในตัวเมืองน้ำคำเป็นจำนวนมากทำให้แสงไฟสว่างขึ้นเป็นครั้งเป็นครั้งนะครับ โดยทางฝ่ายทหารพม่ากล่าวว่าพวกเขานั้นจะเริ่มปฏิบัติการพิเศษเพื่อลุกปราบฝ่ายต่อต้านในช่วงเวลาหน้าหนาวนี้นะครับ ปฏิบัติการของทหารพม่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนนั้นเราต้องติดตามกันต่อไปนะครับ นอกจากนี้นะครับทางฝ่ายทหารโกก้างนะครับ ก็มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอ ในขณะที่พวกเขาไปเคลียร์ในพื้นที่การสู้รบนะครับ ซึ่งในคลิปนั้นเผยให้เห็นว่าฝ่ายทหารพม่านั้นเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งทางฝ่ายทหารโกก้างกล่าวว่าการสู้รบกันในครั้งนี้ฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิตอย่างน้อย 60 นายนะครับ แต่ทางฝ่ายทหารโกก้างไม่ได้บอกนะครับว่าในพื้นที่การสู้รบกันที่เผยแพร่อยู่นี้เป็นในพื้นที่ใดนะครับ ส่วนทางฝ่ายของทหารตะอางTNLAนะครับ ก็มีการระเบิดทำลายสะพานอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อตัดเส้นทางลำเลียงกำลังพลและการส่งเสบียงอาหารของทหารพม่าที่จะไปเสริมในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉาน อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าการปะทะสู้รบกันที่เกิดขึ้นในพื้นที่ทางภาคเหนือของรัฐฉานและทางฝ่ายกองกำลังทหารกะเหรี่ยงKNLAก็เริ่มปฏิบัติการโจมตีทหารพม่าอย่างหนักขึ้นมาอีกครั้งนะครับ สำหรับ FC ท่านใดนะครับ ที่อยากดูคลิปวิดีโอจากการปะทะสู้รบกันระหว่างทหารพม่าและกลุ่มติดอาวุธเขานั้น ทางเราจะลงไว้ใน Telegram นะครับ เนื่องจากว่าใน YouTube หรือว่าใน Facebook นี้ไม่สามารถลงคลิปวิดีโอได้นะครับ เนื่องจากว่ามันมีความรุนแรงอย่างมาก ถ้าหากว่าท่านใดอยากดูนั้นกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ทางเราจะแปะไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอ YouTube นี้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนั้น ผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังอีก สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมา และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ สวัสดีครับ